มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านบรรยากาศสุดร่มรื่นของอดีตนางแบบและนักแสดงที่โด่งดังมากจากภาพยนตร์เรื่องข้างหลังภาพ อย่างคุณคาร่าพลสิทธิ์นั่นเองค่ะ สำหรับคุณคาร่าเป็นนางแบบนักแสดงลูกครึ่งไทยนิวซีแลนด์ เธอโด่งดังมากในภาพยนตร์เรื่องข้างหลังภาพ รับบทเป็นคุณหญิงกิรติ นางเอกของเรื่อง คู่กับพระเอกซุปเปอร์สตาร์ คุณเคนธีรเดชวงศ์พัวพันธ์ คุณคาร่าในวัย 56 ปี ได้ห่างหายจากวงการบันเทิงไปกว่า 14 ปี แม้จะไม่ได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงเหมือนก่อน แต่เธอก็ยังมีงานแสดงให้เห็นกันอยู่บ้าง เป็นตัวประกอบและดารารับเชิญ เคยกลับมามีผลงานในวงการบันเทิงอีกครั้ง โดยเป็นนักแสดงรับเชิญในซีรีส์เรื่องฮอร์โมน 3 และหนังเรื่องรุ่นพี่ แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เธอก็ยังดูสวยไม่ส่าง วันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบรรยากาศบ้านสวยของเธอ จะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านของเธอนั้นเป็นบ้านสีขาวดูสะอาดตา บรรยากาศดี มีต้นไม้น้อยใหญ่มากมาย ร่มรื่น มีสวนที่เธอดูแลเป็นพิเศษเลยทีเดียว เลี้ยงสัตว์เลี้ยงภายในบ้าน ทั้งน้องหมาและน้องแมว ภายในบ้านตกแต่งโดยเฟอร์นิเจอร์ เน้นสีโทนครีมให้เข้ากับสีไม้ในบ้าน ก่อนหน้านี้เธอได้ออกมาประกาศว่าคงจะโสดไปตลอดชีวิต หลังจากที่ไร้คู่ชีวิตมามากกว่า 13 ปีแล้วเธอเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารปี 2529 ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมาก เนื่องจากเป็นลูกครึ่ง พ่อไทยแม่นิวซีแลนด์ และมีส่วนสูงถึง 176 เซนติเมตร ซึ่งในตอนนั้นที่เมืองไทยยังไม่มีนางแบบตัวสูงมากขนาดนี้ จากนั้นก็มีงานถ่ายแบบนิตยสารต่างๆ ที่มีอยู่ในขณะนั้น รวมทั้งเดินแบบถ่ายโฆษณา ถ่ายมิวสิกวิดีโอ เธอได้ขึ้นปกนิตยสารแฟชั่นประมาณ 120 เล่ม ในช่วงที่เป็นนางแบบยังได้ผันตัวไปเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ และพิธีกรตามงานอีเวนต์ รายการที่หลายๆคนจดจำได้ คือรายการ Food Fit for Five เป็นรายการสอนภาษาอังกฤษที่ทำอยู่นานถึง 11 ปี และได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำ พิธีกรหญิงดีเด่นในปี 2544 จากรายการทอไม่เท่า ไม่เพียงแค่นี้ เธอยังมีห้องคอนโดมิเนียมหลายแห่งให้เช่า สลับกับการเดินแบบกิตติมศักดิ์ และรับสอนเรื่องบุคลิกภาพเป็นครั้งคราว เคยมีข่าวดังช่วงหนึ่งที่ศาลยกฟ้องคดี อดีตภรรยานักธุรกิจก่อสร้าง ฟ้องเรียก 20 ล้าน คาร่าพลสิทธิ์ ดารานางแบบดัง ฐานแอบคุยกัน หลังรู้ผลซึ่งเธอชนะ เพราะถือว่าไม่มีความผิด เพราะหย่าขาดกันไปนานแล้ว เรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา เธอทั้งเคยตกงาน ถูกเลิกจ้างถึง1 ปีเต็ม เรื่องของความรักที่ยอมรับว่าเป็นคนไม่เอาใจใส่ดูแลคนรัก และตอนนี้เริ่มเปิดหัวใจมากขึ้น หลังจากที่ปิดตายมานาน เธอเผยว่าจริงๆช่วงวัย 40 ที่ผ่านมา ก็รู้สึกแบบนั้น ปิดตายหัวใจจริงๆ เราไม่ค่อยได้ไปไหน เราเคยคบกับใครมา ก็มีแต่ปัญหาเราคิดว่าเราก็เลี้ยงดูเราเองได้ ไม่เห็นต้องมีผู้ชายเลย พอมาตอนนี้ 56 แล้ว ความรู้สึกมันเปลี่ยน เลยคิด ตายแล้วเราจะอยู่คนเดียวหรอ มาตอนนี้รู้สึกมีสักหน่อยก็คงดี ตอนนี้ก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไป พอใครชวนไปต่างจังหวัด เราก็ไม่อยากไป ห่วงสัตว์เลี้ยง10 ปีที่แล้วมีข่าวลงหนังสือพิมพ์ ช่วงนั้นเราก็รู้สึกไม่อยากออกไปไหน รู้สึกอายเหมือนกัน พอมีข่าวไม่ดีเกี่ยวกับเรา คนที่จ้างงานก็ยกเลิก เราตกงาน1 ปี ตอนแรกสนุกมาก อ่านหนังสือในบ้านทุกเล่มเลย แต่พอผ่านมาปีหนึ่ง อุ๊ย เงินเก็บมันออก ไม่มีเข้าเลย มันน่ากลัวนะช่วงนั้นเหตุการณ์ที่เลิกกับแฟน คิดว่าตัวเราเองไม่ค่อยเอาใจใส่แฟนเท่าไหร่ อย่างหาอาหารให้ทาน อันนี้ไหม อันนั้นไหม ไม่เคยมีค่ะ คือคาร่าคบกับแฟนตอนนั้น ไม่ได้อยู่แบบในฐานะสามีภรรยา ถ้าจะให้มาทำอาหารอะไรแบบนี้ ไม่มี เป็นบ้านบรรยากาศดีร่มรื่นของอดีตนางแบบนักแสดง เป็นสาวโสดในวัย 56 ที่หุ่นดีสวยไม่ส่างจริงๆเลยค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ